สวัสดีจ้า จากช่องตาแว่น ยายนงค์ คนบ้านนา นี่ยายนงค์หาเก็บผักนะคะผักไส้ มาเก็บผักไส้ ผักตำนิน มาเด้อ FC มาหาเก็บผักไส้นำยายนงค์ ไปกิน เก็บผักไส้ หลายหลายพี่น้อง อันนี้นะ ผักไส้ เกิดนำข้างฮั้ว นี่ค่ะ หลายคักว่า เกิดนำข้างฮั้ว บ่ได้ปลูก เกิดหลายคัก ผัก ใส่บ้านเนาะผัก มะระขี้นก นี่ยายนงค์เก็บเอาถุงมา ละ นั่งลงเก็บกัน หลายคัก อยู่ข้างบ้าน นี่ค่ะ มะระขี้นกเพิ่นว่า กินแล้วก็รสขมค่ะ หน่วยก็ หมูหน่วยก็กินได้ยอดก็กินได้ขมน้อยๆเนาะค่ะ ผู้เฒ่า ชอบ อันนี้ไปออมใส่ไก่ ออมใส่ไก่ออมใส่ ปลาดุกยายนงค์ชอบออมใส่ไก่ นี่นะคะ ใส่น้อยๆพออันนี้นะ ลวกกินกับ กินสดก็ได้ลวกกินก็ได้ ยายนงค์ชอบกิน เอาแต่ยอดอ่อนๆมัน เอาแต่ยอดอ่อนๆ นั่งเก็บมันหลายคักหลายเลยนั่งลงเก็บ มีแต่ยอด ยายนงค์เอาถุงมาเก็บค่ะ เก็บไปหลายแล้ว นี่จะ นี่ค่ะเก็บอยู่ จะเอาเบิ้งคนอยู่ถุง ผักไทร มะระขี้นก ประโยชน์หลายเด้อค่ะ จำบ่ได้ว่ามีประโยชน์หยังแหน่ <coughs> แต่ชอบก็เอาไปอ่อมใส่ไก่นี่แหละค่ะ อ่อมใส่ไก่บ้านนี่ค่ะ ถ้าไก่อันนั้นมันบ่แซ่บ มีฮอดหน่วยสุกมัน มีฮอดบักเขือเทศ นั่นนะคะ มาเบิ่งหม่องนี้หลายคัก นี่ค่ะ หลายหลาย เก็บอยู่หม่องเดียว บ่ต้องไปเก็บหม่องอื่นเลยนี่ ผักไทรนี่ เก็บอยู่หม่องเดียวพอเลย รสก็จะเป็นขมๆ จักหน่อยเนาะค่ะ รสชาติของผักไทรนี่ จะออกมาขมๆ แต่สรรพคุณมีเป็นอันใดแหน่ก็บ่ ต้านอิหยังแหน่ก็บ่ฮู้ ยายนงก็บ่ได้ฮู้ว่ามันแก้หยัง มีแก้ดอกนะ มีเนาะ สิต้านนั่นต้านนี่นะ คือต้านโรคต่างๆ นั่นแหละ จักโรคหยังแหน่ก็บ่ฮู้ บ่มีความรู้ทางนี้เนาะ หลายคัก มาเก็บนำยายนงเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย จะมันหลายคัก จะมันหลายคัก มาเก็บผักไทร มะระขี้นกนำกัน หลายคัก หลายหลาย เก็บอยู่หม่องเดียวก็พอ หลายคัก เนี่ยเราจะออกมาให้เบิ่ง เก็บได้หลายคัก นี่ค่ะ ทั้งผักไทร ทั้งผักตำนิล นี่ค่ะ เบิ่ง ยายนงพามาเก็บตำนิลกันเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า